สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับจะมาสอน ทำ Photoshop นะครับ เราจะทำเป็นแบบภาพตัวอย่างนะครับ ตรงภาพตัวอย่าง เราเอาตัวหนังสือนะครับ ไปอยู่ที่หลังวัตถุนะครับ ที่จริงแล้วมันก็เหมือนจะเป็นเรื่องยากนะครับ แต่ที่จริงแล้วมันก็เป็นเทคนิคแค่ง่าย ๆนะครับ หรือว่าเราได้รูปมานะครับ อ่า ได้รูปมาแล้วตามตัวอย่างเลย เป็นรูปรถทะเลนะครับ แล้ว เราจะเอาตัวหนังสือเนี่ยไปอยู่ตรงเส้นขอบทะเลนะครับ หลังเส้นขอบทะเล นะแบบเราเห็นในโปสเตอร์หรือใน เบอร์ชัวที่เขาชอบใช้กันนะครับในโซเชียลนะครับ อย่างแรกเราเนี่ยเราก็ปลดล็อกก่อนนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีกุญแจก็กดแค่ตรงนี้ครับ ล็อกกุญแจออก เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็เลือก เครื่องมือนะครับ เป็น ตัวนี้แล้วกันนะครับ เป็นพวก Area นะครับ ลาก มา Queen Tool นะครับ ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยม เราก็ลากตรงเส้นขอบทะเลครับ แบบนี้ โอเคไหมครับ พอลากเสร็จแล้วกดคลิกขวาครับ เราเลือก อ่า Layer via Cut นะครับ อ่า มันจะตัดไปเลย มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัดส่วน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวหนังสือเข้ามาครับ เอาตัวหนังสือเข้ามา เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ คราวนี้เราก็ตัวหนังสือเนี่ยไปอยู่ตรงหลังเส้นขอบทะเลถูกไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ อ่า เราอาจจะเคยเห็นนะครับ ที่เขาชอบใช้กัน โอเคไหมครับ เขาก็จะทำกันแบบนี้แหละ นะ คราวนี้มาดูที่ภาพนี้บ้างครับ ก็เป็นโต๊ะไม้ถูกไหมครับ เหมือนกันครับ ใช้เทคนิคเดียวกันก็คือดับเบิลคลิกนะครับ แล้วก็ปลดล็อกกุญแจออกไปก่อน เสร็จแล้วก็เลือกเส้นเหมือนเดิมครับ ครับ ตีครับ กดคลิกขวาครับ แล้วเลือกคัตนะครับ แยกส่วนนะครับ แยกส่วนบนกับส่วนล่าง นี่ครับ เอาตัวหนังสือมาวาง นะครับ อาจจะแบบเหลื่อมๆนิดๆอย่างเงี้ยนิดเสร็จแล้วก็ตัวหนังสือมาวางระหว่างช่องนะครับ โอเคไหมครับ มันก็จะไปอยู่ข้างหลังวัตถุแล้ว แบบนี้ครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมลองใช้กับคนบ้านนะครับเห็นไหมครับ เอาอยู่ข้างหลังคนแบบนี้ นี่ครับแบบนี้ วิธีการทำนะครับ ก็เดี๋ยวเอาคนออกมาก่อน ผมใช้รูปคนเป็นรูปนี้นะครับ อ่า รูปนี้ เดี๋ยวย่อลงมานิดหนึ่ง นะครับ ใหญ่เกินไป ก็กดดับเบิลคลิกครับ กดล็อกกุญแจ ตอนนี้เราก็ตัดคนก่อนนะครับ วิธีตัดคนง่ายๆเลยก็กดคำว่า select นะครับ แล้วก็เลือก subject นะครับ ก็จะได้คนออกมาตัดแบบนี้ กดคลิกขวาที่คนครับ แต่ต้องเลือก ตัว Magic ก่อนนะครับ ตัววัดวันทูลนะครับ ตรงนี้ คลิกขวานะครับ เราเลือก คัตนะครับ เห็นไหมครับก็ตัดคนออกมา เสร็จแล้วก็เอาตัวลูกศรนะครับ ใส่เข้าไป นี่ครับ แล้วก็เอาไปวางระหว่างคนอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้ละ นะครับ แบบนี้ เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ